สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเอ่อเสนอวิธีการเพิ่มความเร็วในการดาวน์โหลดไฟล์จากเว็บ พุทล็อคเกอร์ นะครับ นะฮะ อันดับแรกนะครับเราก็ต้องมาหาไฟล์ที่เราต้องการจะโหลดนะครับ สมมุติผมจะโหลดเกม เกมเนี้ยนะครับ เกมที่เห็นอยู่เนี่ย เกมอะไรไม่รู้อ่ะ เกมอะไรก็ไม่รู้นะครับกดเรามาที่ไฟล์ พุทล็อคเกอร์ ก็จะมีให้เลือกนะครับ แต่ละเจ้าก็จะไม่เหมือนกันนะ พุทล็อคเกอร์ Jumbo Shock Share Rapid Share สมมติ สมมติเกมที่เราอยากจะโหลดอ่ะ โอ้ย มันมีทางเลือกเดียวอ่ะ ก็คือต้องโหลด พุทล็อคเกอร์ อะ แต่มันช้ามากเลย ช้า โอ้โห เป็นอะไรที่ช้ามากก็มีอยู่สองวิธีนะครับ ก็คือใช้วิธีนี้นะครับ กับวิธีสมัครเป็น วี ไอ พี ของเว็บนะครับ พอเรากด skip มาเนี่ย เราก็จะมาสู่หน้าของการดาวน์โหลด เราก็กดคลิกดูดาวน์โหลด สมมติอันนี้ตามแบบโหลดปกตินะครับ ความเร็วจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน สองร้อย กิกะไบต์นะครับ เห็นไหมฮะ สองชั่วโมง โอ้ นานนะครับ ไม่รอฮะ เราเป็นคนไม่ชอบรอนะครับ เอาปิดไปเลยก็ได้นะครับ ปิดไป เราก็ทำการเปิด ไอ ดี เอ็ม ขึ้นมานะครับ เปิด ไอ ดี เอ็ม เราจะเห็นไฟล์ที่เราโหลดเมื่อกี้นะครับ โหลดยังไม่เสร็จ กดที่อยู่นะครับ ที่อยู่ตรงนี้ให้คัดลอกไว้นะครับ เอาเป็นคลิกขวา Copy แล้วกันนะครับ เพื่อจะได้เห็นกันชัดๆเจนนะครับ เอาวางไว้ อ่ะ เอาวางไว้ในนี้ก่อน นะฮะ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็จะเปิด รันขึ้นมานะครับ เปิดรันใน Windows เจ็ด นี่ก็สามารถกดรูปไอคอน Windows ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดตัว R นะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาหลังจากนั้น ก็จะมีไอ ซี เอ็ม ดี เนี่ย ไอตัวรันเนี่ยพุ่งขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ ซี เอ็ม ดี ตามข้อความกดโอเคไปนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะขึ้นมาในลักษณะของแบบนี้นะครับ ลักษณะ หลังจากนั้นเราก็จะพิมพ์คำว่า ping p i n g โอเค space bar นะครับ แล้วพิมพ์ว่า media dash a c dot put locker dot com ตาม ตามนี้นะครับ นี่นี่นี่เดี๋ยวตรงนี้ อ่ะ กด enter ปั๊บ ก็จะมี ปิงนะครับ ปิงอิง <laughs> ปิงกิ้ง ปิงอิง ปิงอิง ออกมา หลังจากนั้นเราก็พิมพ์ ตัวเลขใน Pinging นะครับ ที่เราเห็นนั่นก็คือ เจ็ด เจ็ดจุด สองสี่สาม จุดหนึ่งเจ็ดเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ห้า อ่ะ เราได้ตัวเลขมาอย่างนี้ โอเค เราก็ copy ไว้แล้วกัน copy ไว้ เอา copy ไว้แล้วหลังจากนั้นนะครับ เรา ลบ media a putlocker ตามที่ผมได้ พ่นพ่นสีลงไป <laughs> ลบทิ้งนะครับ ปั๊บ หลังจากนั้นเราก็กด อ่า กด Ctrl V นะครับ หรือคลิกขวากด paste ไปนะครับ มันก็จะปุ๊บ ตัวเลขนี้ก็ขึ้นมาแทนนะครับ หลังจากนั้น เราก็ก๊อป เอ่อ ก๊อปข้อความ ลิงก์เนี่ยนะครับ ที่เราทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้ว เปิด ไอ ดี เอ็ม ขึ้นมาครับ เพิ่มยุทธนะครับ หลังจากนั้นข้อความที่เรากด Ctrl C ไปแล้วเนี่ย กด Copy ไปแล้วเนี่ย มันจะ ปกติมันจะปึ๊บขึ้นให้อัตโนมัติเลยนะครับ หรือถ้าใครไม่ขึ้นก็กด Ctrl V วางไว้นะครับ กดตกลงฮะ ไฟล์มันก็จะออกมาปึ๊บประมาณนี้นะครับ กดเริ่มดาวน์โหลด ปึ๊บหลังจาก ตอนแรกนะครับ มันแค่ร้อยกว่า นะฮะ ตอนนี้ครับดูครับ พุ่งเป็น หกร้อยเจ็ดร้อยแล้วนะครับ แล้วไอ้ดำเนินการต่อเนี่ย ปกติตอนแรกมันจะไม่ใช่ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นใช่แทนนะครับ โอ้โห ก็ ความเร็วก็ทวีคูณ ขึ้นมาเยอะมากนะครับ ถือว่า เยอะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ส่วนใครที่ดู คลิปของผมเนี่ยยัง ไม่แตกฉานนะครับ ยังไม่รู้เรื่องเนี่ยก็ มาดูที่เว็บนี้ได้นะครับ ผมก็วางลิงก์ไว้ด้านล่าง แล้วนะครับ โอเคครับ วันนี้นะครับก็ ไม่มีอะไรจะพูดละ อ่ะ สวัสดีครับ